สวัสดีครับพี่น้อง ช่องหมองฟังล่ำครับบ่าวหรั่ง ชนะชัย หัวใจหมานตัว ได้ยินข่าวหมอแคนสวน บ่ถึงเดือนเปิดไล่ได้ได้เอ้า คักคักโพดโพอีหลี มื้อนี้ว่าสิมาขอวิชานำเรา เกาะกระแสจักหน่อย เอ้ยตั้งเขา ยูทูบเบอร์คนใหม่แหม โอ้ เฮ้ยดินแดง เอ้ยขี้หิน ซอกแซกให้ เดาทางมาเลยครับพี่น้อง โอ้ ป่ามันกะหญ้าท่วม ยูทูบเบอร์หมอแคนสวน เอลซิง แสดงว่าฝนตกเข้าใหม่ๆ โอ้ เป็นตะหวด บ่น้อบ่แม่นสิได้ลงยางติ เออน้ำกับว่าน้ำ เออ โอ้หลุม โอ้เห็นดากรถแวบๆแล้ว มันสิแม่นหลังนี้ติ โอ้ หลอกกับมือนพอหลอ ทางแหม อยู่บ้านใกล้ๆครับหังบ่ได้มาหาเราจักเที่ย มาลองเบิ่งกันนะขอวิชากอกระแส หิวแสงหิวแสง <laughs> มันคือบวกใหญ่แต่จังน่ะ แต่เขาได้บ่ มีจนขูด
เอาผู้ใดมาแต่ใส่น้อย ผู้ใดมา นี่รถรถลัง รถรถปักลัง
หมอแคนสวนครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีหมอแคนสวน
อุ้ยรถ โอ้รถจานลังอีหลีอะ
ได้ ได้ยินข่าวว่า บ่ถึงเดือนเปิดไร่ได้ได้
เอา
ว่าสิว่าขอ
หุ่นยินอยู่ใส่ยัน
ว่าสิว่าขอวิชานำซะเด้
หุ่นยินอยู่ใส่หุ่นยินแบบใดเอา
โอ้ ทางโซเชียลแล้วเนาะ
ฮะ
เห็นเพิ่นโพสต์เพิ่นหยังแล้วเนาะ
เอามาแต่ใส่ถามด้วยนี่มาแต่ใส่
เจ้าอ่ะมาได้ไสมาได้ไสซั่น
ไปเปิดบัญชีใหม่
ปาด
เงินยูทูบกี่ออก
ยา
ไปเปิดใหม่เปิดมาหมาดหมาด เมื่อ
โอ้ของแท้ตัวนี้แม่
ไม่
ไอ้
เนี่ย
เปิดหัวจะมาจอดเคียงเนี่ย
นี่หมดตั้งแต่เนี่ย
ว่า
เนี่ยเปิดบัญชีใหม่
อู้
เนี่ย เนี่ย หลักฐาน
เบิ่งแต่ ซ่องใส่ก็ใหม่ๆ
เนี่ยหลักฐานแม่นหมดเนี่ย
บ้า
พูด หลักถอกหลักฐานธนาคารกสิกรไทย
แล้ว เมื่อ
ผู้เดียว พูด เด้เพราะว่า มันเพิ่นว่าเงินที่รายได้ที่เข้าแล้ว
นี่ล่ะก็เลยมาขอวิชาซะเด้
ฮะ
มาขอวิชานำ
ตัวเฮ็ดตัวเฮ็ดมาจังไดคือคือ
เป็นปีแล้วของผมอ่ะ
คือว่าเฮ็ดมาแตะโดดแล้ว
เป็นปีแล้ว
มาชัว
ว่าท่านไปใส่มาใส่อยู่
มาชัวตายมันเสีย
นั่นล่ะมาขอกระแสนำเนี่ย
เอา มาหน่อยกันมามาหน่อยอยู่นี่บ่ พูดพูดเรามึงต้องไปหาปรมาจารย์เจ้า
โอ้ย ว้ายพูดพูดอาจารย์เฮา
ว้า สวัสดีครับสวัสดีครับนี่เอา
เอ้ยต่อต่อมันนอนเฝ้าแต่ว่า
ของแท้
มันนอนเอายอดวิวบ่
มึงคือพ่อใจมึงเลยว่า
ว่าใจ
มึงมาสัวจัง
เออ มานอนมานอนเอายอดวิวบ่น่ะ
หัวขวน
มึงคืดหลายสิจนหัวมึง
เออ
ล้านไปนั่นมึงเฮ็ด YouTube มึงคืดหลายไปนั่น
คือยานมันบ่ดีก็เลยบ่กล้าลงแล้ว
เฮ็ดมาโดนปานใด
มึง มึงเฮ็ดมาโดนบ่ได้
ปีหนึ่งปีกว่าพุ่นแล้วครับ
คนเบิ่งเท่าใดปีปีกว่าเนี่ยเอาคนคนเบิ่งเท่าใดปี
ฮะ เดี๋ยวนี้คนติดตามฮอดได้ฮอดพันเป็นปีเลยเดี๋ยวนี้
ฮะ
เป็นปีแล้วสิฮอดได้ฮอดพันปีกว่า
มันว่ามันย่านคนบ่เบิ่งมันคันบ่ดีมันบ่ลงว่าซั่น
โอ้
บ่กล้าลงแล้ว
โอ้บ่ใจอันไหนกับว่ากล้าลง
มันบ่ดีก็บ่กล้าลง
ที่ไปอาบน้ำใส่ผ้าแพร่ดำมา
เจ้าเฮ็ดเจ้าเฮ็ดจังไดบัดนี้ของเจ้า
ของข่อยนี่ที่ไปอาบน้ำจานลิ้นมาฮอด ถ่ายเอาเลย
คุณหน่อยมาฮอดก็ใส่เลยติ
กูได้มาฮอดก็ถ่ายเอาเลยเสียผ้าบนุ่งบ่เกี่ยว
บ่ต้องจัดฉากจัดหยัง
บ่บ่สิมาซะบอกครับยังบ่เกี่ยว
โอ้
เขาสิไปเกี่ยวหญ้าเขาสิไปตัดหญ้า
อืม
สิไปเอาเฮ็ดขี้งัวออก
เออ
นำเลย
เออ
ถ่ายเลย
บ่ต้องมีวิธีรีตองหยัง
นี่ลำทำเพลงอีหยังเลยเอาแบบธรรมชาติ
แต่ แต่ว่าของสวนเรามีอย่างหนึ่งที่เน็ตเด็ด
อืม
คือเรามีพร้อมกิน
อืม
แค่เราเป่าได้ทุกเมื่อ
บ่ได้ทุกเมียบ่มีเสียบไฟ
<laughs> ไอ้บอกเรามาจัดให้บักบักลังดูบักลังมาหาเนี่ย
บ่มีไฟกัน
เอาลำเป็นดีสิ
จักก่อนก็ได้ครับ
เพื่อนเออ
ว้า หัดได้จักก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้จักวิว
เออ
โอ้สิแบ่งวิวให้
มันจะแบงวิวให้
สิแบ่งวิวให้
นี่ก็แบ่งอยู่บ่
เออ
นะ
เอ
สุดยอด
ลำที่ไหนลำที่ไหน
อหลัง เอาขอนแก่นบ่
ที่ไหนครับที่ขอนแก่นที่ซี่แต่
ขอนแก่น เอาขอนแก่นนะตัวเอไม่เนี่ยมาอะไรก็ได้ดีไม่เนี่ย
เอดีครับ
ไม่ เอามามันมันมันนี่มันมันต้องทีหลังมัน
เนี่ย
บ่ต้องใช้ความคิดแล้วว่า
นี่นี่มันแจ้งนี่เอา
อืม
แม่นบ่แม่นขอนแก่นบ่
เอา
เอ้ย
เออ
ลำเพื่อนที่นี่บ่
มีกี่คนเจนกาฬสินธุ์นี่หยังกะสร้างละ
เออ อ่าลองลำด้วยอืม
มาแบบไหนไปได้เหมือนละ
โอ้หมอบักลังมาร่วมยินยินดีกับเปิดบัญชีใหม่
รับเป็นหลีได้กี่ซอยจากวิว
เรา
เดี๋ยวลอง
สองวิวได้
ลองเบิ่งว่ามันสิเป็นขี้บ่
อืม
จะไปหาคืนนี่ละคนคืนแบบนี้ล่ะพ่อวิวมันบ่ขึ้นล่ะ
เดี๋ยว บ่บ่แม่นคือ ฟังฟังขี้อยู่
ดึกได้ใส่รถตัว
ใส่รถอ่ะ
เอา สบายดีพี่น้อง
อืม
ท้องถิ่นดินสยา
อุ้
ม เปิดปฐมดีงามเลิงใจเลิงลืน
ย
คอยแฟนสดชื่น
ฟ้อนน้ำฟ้อนน้ำ
ออกวาดออกวาดเนี่ยออกวาดนะแม่
กว่าน้ำบ่
เฮ้ย
คอยแฟนสดชื่น วันนี้มีความมวน ยังบ่จักกี่ส่วนบรรดามวลพี่น้อง ฟังลำลองอยู่สนาม
เพื่อน
ไป บ่ได้บ่ครับบ่ได้บ่
ไปได้ไปได้เออพอได้พอได้
ไปได้อยู่ไปได้อยู่
เกือบเป็นบ่ถือแค้นเพิ่น
เฮ้ย
ว้าย
เฮ้ย
นี่ล่ะอื้ออาอาพ่อมันบ่ไปหน้ามาหลัง
ยืนยืน
เออ
เอาแป้งในจวดเลยแม่นบ่
เอ้ยมามาแบบไหนเทื่อนเลยขึ้นมาตั้งแต่ในรถพุ่น
ว่า
เออวางแผนไว้เลย
ขึ้นมาแต่ยางมาพุ่นแต่ตัวเจ้าของอ่ะ
เวลา
อืม
ที่ใดเป็นที่ใด้เขาเป่าขึ้นใส่เลยยางไปเลยดึกเลยตัวที่มาหาคืนหาคิดจนพ่อมันบ่ไปหน้ามาหลังล่ะแม่
โอ
ไอ้สวนฝาก
เสียอ้ายเสียอ้าย
ฝากฝากช่องให้ให้ให้
เสียอ้ายด้า
ฝากช่องให้น้องไอ้นุ่งเนี่ยช่องยังก่อน
อ่า
มองฟังลำครับ
อืม
อันนี้ซองฟังลำ
มองฟังลำ
มองฟังลำซอง
ครับ
อืม
มองฟังลำฝากซองมองฟังลำให้น้ำลาสวนแนวซิ่งนะเด้อครับเด้อ
อืม
เอออ่าซองลากับสวนแนวซิ่งคือเก่าละอยู่ตรงไหนตรงหน้าคือเก่าฝากน้องฝากนุ่งงำเนี่ย
อืม อืม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออครับผมครับผมเออหันมานี่มันจีได้ฟิวหลายคืน
เออ
เสียไอลาโลดหันบ่เสียยามา
สุดยอด เออ ขนาดอยู่ใกล้ๆบ่มาจักเที่ย
เออเนี่ยมาแล้วดีบัดนี้อาแบบคลิปนี้
อืม
บัดนี้ กราบสวัสดีลาพี่ลาน้องสกอนจีบนี่
ลาพี่ ครับ
ต่อไปเอาให้จังก็นี้
ครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับ